สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ฮะครัว อภิษเนี่ยเปิดอีกแล้วนะครับทุกคน ครัวอภิษ เปิดอีกแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเมนูอะไร นะจ๊ะ แต่ ก็น่าจะอร่อยเหมือนเดิม แล้วก็น่าจะทำรับประทานที่บ้านแล้วก็ ทำแบ่งขาย สำหรับ เพื่อน เพื่อนบ้านในหมู่บ้านของเรานะครับทำรับประทานเองด้วยแล้วก็มีรายได้กรุบกริบกระปิน้ำปลาด้วยประมาณนั้นนะครับจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวพาไปดูจ้ะไป
สวัสดีค่ะ เป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันหยุดแบบนี้กับครัวอภิษนะคะ หน้าอาจจะมันนิดนึงนะ วันนี้ค่ะ เมนูวันนี้นะคะที่ทำขายในหมู่บ้านก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณน้ำใสนะคะ ก็จะมีบะหมี่นะคะ มีเส้นเล็กนะคะ แล้วก็จะมีหมูชิ้น หมูสับ มีหือกล้วย แล้วก็มีไส้อ่อน แล้วก็มีตับ แล้วก็มีกากหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะ มา <laughs> นี่เดี๋ยวปิงจะพาไปดูนะว่าของที่พี่หญิงเตรียมนี่มีอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่ เขาจะมีหมูสับ นี่มีหมูสับ มีหมูชิ้น มีกากหมู มีหือกล้วย มีไส้อ่อน ไส้อ่อนเนี่ยป้าหญิงต้มทิ้งไว้1คืนเลยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ากากหมูนี่ถือว่าเด็ด แล้วก็ มีตับอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ดูนะคะ คุณนายแม่นะคะ ลูกมือเช่นเคยค่ะ มาแล้วค่ะ เชฟประจำบ้านกำลังทำอะไรคะคุณแม่
กำลังลวกบะหมี่ค่ะ
วันนี้นะคะ ส่วนมากที่สั่งก็บะหมี่นะคะ เราก็ใช้บะหมี่ไข่ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ใช้บะหมี่ไข่เส้นกลมนะคะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งตอนนั้นที่เราทำเราก็จะใช้เป็นเส้นแบนเนาะนี่มีถั่วงอกนะคะ
ใช้บะหมี่แดง
แล้วก็มีเส้นเล็กนะคะ ลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเขาเรียกเลยนะ เอาตักเครื่องนะใส่ค่ะ นี่นะคะ บรรดาเครื่องต่างๆนะคะ ของก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเมื่อเรา จัดเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบะหมี่หมูโบราณนะคะ น่ากินไหมเครื่องแน่นๆเลยค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะนี่ตอนนี้ก็ไปส่งให้ลูกบ้านนะคะ บ้านขาประจำค่ะบ้านพี่เอกแล้วก็บ้านเจทกค่ะ ไปค่ะ ส่งหลังแรกเสร็จแล้วค่ะหลังที่สองไปต่อเลยจ้า ฝนตกพอดีเลยค่ะก็ใครสนใจนะคะอยู่ด้วยแถวนี้ก็ ออเดอร์มาได้เลยนะคะ บะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ พี่เอค่ะนี่นะคะ จ้าอยู่ตรงกล่องขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะลูกเพจ เอ้ยเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งแล้วก็ เดี๋ยวก็รอรับออเดอร์ต่อนะคะ
และนั่นก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ เครื่องแน่นๆ ของครัวป้าหญิงนะครับครัวอภิษนะครับผมก็ทำรับประทานในหมู่บ้านเอง นะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนในหมู่บ้านได้สั่งออเดอร์รับประทานแล้วก็รวมถึงระแวกหมู่บ้านด้วยนะครับก็จะ โพสต์บอกในโซเชียลก่อน 1-2 วัน นั่นเองนะครับน่ารับประทานเลยทีเดียวเชียวกับก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณเครื่องแบบแน่นๆนะจ๊ะ หิวก็นะสิไปหาข้าวรับประทานกันซะนะจ๊ะ